สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องคนรักรถไฟทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ รายงานพิเศษ อี พี ที่ เจ็ด ในวันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ ด้านหลังโรงกลึงล้อ แขวงบางซื่อนะครับ บริเวณนี้ก็จะอยู่ทาง ด้านใต้ของ ชุดตอม่อโครงการรถไฟความเร็วสูง นะครับ แล้วก็โดนรายล้อมด้วย รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ แล้วก็ทางรถไฟเข้าย่าน แอล ดี นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอ ชุด ขบวนรถ โดยสารทดลองนะครับ เป็นโดยสารทดลองจากย่าน แอล ดี ขึ้นสถานีกลางบางซื่อเพื่อทดสอบรถจักร อี วี นะครับ ตอนนี้รถออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะย้ายมุมขึ้นไปสักนิดหนึ่งครับ อันนี้ดีเซล สี่ห้าศูนย์เจ็ด ลากรถโดยสารทดสอบจาก สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มองเห็น ลางๆแล้วครับ เป็น power bank และรถจักรแบตเตอรี่ตามหลังมาติดๆนะครับ มาแล้วครับ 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 โอ้โห คันใหญ่สีสวยงดงามจริงๆ เจ้ายักษ์เขียวจาก CRRC Dalian นะครับ ในฐานะรถจักรแบตเตอรี่คันแรกของประเทศไทย หลังจากที่นำรถทดสอบรถจักร อี วี ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเดินต่อไปยังย่าน แอล ดี เพื่อทำการเก็บรถ ก่อนที่จะทำการทดสอบอีกครั้งในวันที่ เก้า มกราคมนะครับ เปิดไฟเฮดไลท์แล้วครับ เฮดไลท์เป็น ไฟ สว่างจ้ายิ่งกว่าซีนอน เสียงเงียบมากครับผมเมื่อเทียบกับรถจักรดีเซลทั่วไป มันจะมีเพียงแค่เสียง จากมอเตอร์เท่านั้นนะครับ มาแล้วครับ ซึ่งก็ไม่ได้มาแค่รถจักรคันเดียวครับ เป็นรถบทตด้วยครับ บทตบรรทุกแบตเตอรี่ หรือเราเรียกกันว่า power bank นะครับ ตามศัพท์ง่ายๆของเรา ตามด้วยชุดรถ ซี เอ็น อาร์ ซึ่งน่าจะเป็นชุดรถขบวนหนึ่งใน ตระกูลขบวนเก้าหรือขบวนยี่สิบสามนะครับ ปิดท้ายด้วยดีเซล สี่ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ที่เพิ่งลากลงมาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ถือว่าสมการรอคอยจริงๆครับ ถึงแม้ว่าแผนกำหนดการเดิมจะล่าช้าไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ วิ่งรอบวิ่งรอบ ขณะนี้ จะทำการวิ่งรอบหลังจากปลดออกจาก ชุดรถทดสอบ มาแบบเงียบมากครับคุณผู้ชม การออกตัวมีเพียงเสียงมอเตอร์เท่านั้นนะครับที่ ส่งเสียงท่ามกลางความ เงียบตลอดพื้นที่แห่งนี้นะครับ เหมือนอ้อมกลับเข้าไปอีกรางหนึ่งนะครับ
A few moments later.
หลังจากทำการทดสอบในรอบเช้าตามกำหนดการเดิมนะครับ ก็มีการแยกทดสอบ นะครับ แต่ตอนนี้ รถจักรแบตเตอรี่ก็กำลัง เดินตัวเปล่ามารับชุดรถที่ทำการสับเปลี่ยนไว้ ภายในพื้นที่ย่าน ซี เอ กม สิบเอ็ด นะครับ ข้างๆครับโอ้โหรถจีนเหมือนกันครับ เป็นชุดรถโดยสารขบวนหนึ่ง นะครับ คาดว่าอาจจะเป็นชุด ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามเก้าสำหรับค่ำคืนนี้ครับ วันนี้เรียกได้ว่าแทบจะเรียกว่าตามติดชีวิต ของรถจักรแบตเตอรี่คันแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คอนเทนต์ดีต้อนรับปีใหม่เลยทีเดียวครับคุณผู้ชม สำหรับรายการรายงานพิเศษประจำวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ